ฟ้า วันนี้ไปงานวันเกิดพี่กรณ์กันปะ
กันไม่ชอบให้ฉันเที่ยวกลางคืนอะ
แกก็ไม่ต้องบอกดิ
ฟางเขาลากฟ้าไปดื่มเหล้าแม่
เอ้า แม่ก็นึกว่าติดงาน
นี่อะไรแต่งงานมาเหมือนกับบวชชี ไอ้นั่นก็ไม่ได้ ไอ้นี่ก็ไม่ได้
ดูชวนไปแต่ละอย่างสิชวนไปเที่ยวกลางคืนชวนไปกินเหล้าแถมยังพาผู้ชายมานั่งกับคุณอีกนี่คิดจะทำอะไรเมียผมเนี่ย
กัน ฟางฉันมาแล้วรอนานไหม เฮ้ยพี่กรณ์ <laughs> พี่กรณ์จริงๆด้วยคิดถึงจังเลยค่ะ
โอ้โหสองคนนี้พอเจอกันปุ๊บฉันนี่ตกกระป๋องปั๊บเลยเนาะ นี่ถามจริงเหอะแอบกิ๊กกักเป็นแฟนกันปะเนี่ย ยายฟ้า แฟนเธอมาด้วยเหรอ
กัน คุณมาได้ยังไงอะคะไหนคุณบอกว่าคุณจะเอางานกลับไปทำที่บ้านไง
ผมไม่อยากให้คุณมาเที่ยวตามลำพังกับฟาง
ทำไมคะ มาเที่ยวกับฉันมันทำไม
พอพอพอไม่ต้องทะเลาะกันเลย คุณมาก็ดีแล้วค่ะวันนี้ฟ้าจะได้ดื่มให้เต็มที่เลยมาค่ะมานั่งตรงนี้นี่ดู ตรงนี้เลย
นั่นใครอะฟ้า
นี่พี่กรณ์รุ่นพี่ของฟ้ากับฟางค่ะ นี่ยายฟางนัดพี่กรณ์มาไม่เห็นบอกฉันเลยนะฉันจะได้แวะซื้อขนมร้านที่พี่กรณ์ชอบมาฝากค่ะ
นี่แสดงว่าฟางเขาไม่ได้บอกเลยใช่ไหม ว่าวันนี้จะมีใครมาบ้าง
ค่ะฟ้านึกว่ามีแค่ฟางอะค่ะ
ชนแก้วกันดีกว่าก่อนนี้มา ยายฟ้าวันนี้เราต้องดูแลพี่กรณ์เขาดีๆนะเพราะว่าเขาเป็นเจ้ามือเลี้ยงเราอะ
นี่ยังไม่สั่งอะไรใช่ไหมคะเดี๋ยวฟ้าสั่งให้เพราะฟ้ารู้ว่าพี่กรณ์ชอบกินอะไร ถ้าเป็นอาหารนี่ชอบกะเพราหมูสับบวกกุ้งใช่ไหม
แหมรู้ใจกันจริงๆ
ไข่ดาว2 ฟองด้วย แล้วก็ยำวุ้นเส้นทะเล ใช่ไหมคะ ถ้าเค้กนี่ต้องเป็นบราวนี่
แล้วฉันน่ะ จำได้แค่ของพี่กรณ์เลย
ไม่ได้อ่ะ ชอบอะไรอ่ะเค้กอะไรอ่ะ บานอฟฟี่ ฉันรู้
ไปสั่งให้พี่กรณ์เถอะ
<laughs> กัน คุณอย่าทำหน้าแบบนี้ได้ไหมอ่ะฟ้ากับพี่กรณ์ไม่ได้มีอะไรกันสักหน่อย
คุณไม่มีอะไรแล้วฟางล่ะเพื่อนคุณคนนี้เขาทำแบบนี้หลายครั้งแล้วนะดูชวนไปแต่ละอย่างสิชวนไปเที่ยวกลางคืนชวนไปกินเหล้าแถมยังพาผู้ชายมานั่งกับคุณอีก
คุณพูดดูถูกเพื่อนฟ้าแบบเนี้ยก็เท่ากับคุณดูถูกฟ้าด้วยนะ
คุณโตแล้วนะฟ้าเราแต่งงานกันแล้วมีครอบครัวแล้วมันไม่เหมาะสม
เสียงดังอะไรกันลูกไม่เอาไม่ทะเลาะกันปะ ฟ้าไปอาบน้ำอาบท่าไปลูกปะ
ค่ะ
ไหนเล่ามาสิมีเรื่องมีราวอะไรกันลูก
ที่วันนี้กลับช้า เพราะฟางเขาลากฟ้าไปดื่มเหล้าแม่
เอ้า แม่ก็นึกว่าติดงาน แล้วทำไมต้องทะเลาะกันด้วยล่ะลูกทำไมไม่พูดจากันดีๆ นี่ถ้าแม่ไม่ได้มานอนค้างด้วยวันนี้เรากับเมียเราก็คงตีกันหัวล้างข้างแตกไปแล้ว
นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกนะแม่ ผมชักจะเริ่มทนไม่ไหวแล้วเนี่ย
พูดจากันดีๆไม่ได้เหรอลูก นึกถึงวันที่คบกับฟ้าขอฟ้าแต่งงานสิลูก
ฟ้า วันนี้ไปงานวันเกิดพี่กรณ์กันปะ
ไม่ได้หรอก กันไม่ชอบให้ฉันเที่ยวกลางคืนอะ
แกก็ไม่ต้องบอกดิ
แล้วถ้าเกิดว่ากันเขามารู้ทีหลังล่ะ กันเขาบอกว่ามีแฟนแล้วไม่ควรไปเที่ยวกับผู้ชายแบบนี้อะ
นี่แต่ฉันไปด้วยไงแกไม่ต้องกลัวหรอก แกก็บอกไปว่าคืนนี้มีโอที แม่มาเยี่ยมไม่ใช่เหรอแกก็บอกให้เขารีบกลับไปดูแม่ดิ ตกลงไปปะ โอเค ถ้างั้นฉันไปทำงานก่อน มาแล้วค่ะพี่กรณ์
อ้าวฟ้ามานั่งก่อนมา
ไปสิ
อยากกินอะไรสั่งเลยนะวันนี้พี่เลี้ยงเต็มที่ไม่ต้องกลัว
ค่ะ
เอาเครื่องดื่มก่อนเลยไหม เดี๋ยวพี่จัดให้
แป๊บนึงนะคะ
กับแก้มก็ได้นะที่นี่กับ
กันโทรมา
พี่กรณ์เงียบก่อนเลย รับสายสิ
ค่ะกัน ตอนนี้ฟ้ายังไม่เลิกงานนะคะแค่นี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวนี้เก่งขึ้นเยอะเลยนะ
โหฟางนี่เดี๋ยวนี้สอนฟ้าแบบนี้เลยเหรอ
เอ้าแล้วไม่ดีเหรอพี่กรณ์ นี่ฟ้ามันจะได้ปลดปล่อยบ้างอ่ะนี่อะไรแต่งงานมาอย่างกับบวชชีไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้
ถูกดูอย่างพี่เนี่ยแต่งงานมาแล้วยังใช้ชีวิตอิสระได้อย่างสบาย
จริงพี่กรณ์ถ้าแต่งมาแล้วเป็นแบบนี้อย่าแต่งเลย นี่ ฉันต้องไปแล้วอ่ะมีธุระ
เฮ้ยฟางแกจะไปไหนอ่ะแกไม่อยู่กับฉันเหรอ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันมีธุระ อีกอย่างฉันไม่อยากอยู่เป็นกขอคอระหว่างแกกับพี่กรณ์ด้วย
เฮ้ยฟางแกจะทิ้งฉันเหรอฟาง
เดี๋ยวสิฟ้า นั่งกินข้าวกับพี่ก่อนไม่ได้หรือไงนั่งนี่แหละปล่อยฟางเขาไปเถอะ
แต่ว่า
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก นะเดี๋ยวมื้อนี้พี่เลี้ยงเองไม่ต้องกังวลหรอกร้านนี้อาหารอร่อยนะ <laughs> อยากกินอะไรสั่งเลยนะ
ฟาง แล้วฟ้าล่ะ
เฮ้ยนี่
เอาเหอะดื่มเหอะนิดเดียวเองไม่เป็นไรแหมเอาสักจิบหน่อยลองดูลองดูอร่อย
ไม่เอาค่ะพี่กรณ์ ไม่เอาดีกว่าค่ะ
ฟ้า
นะ
กัน
นี่คิดจะทำอะไรเมียผมเนี่ยจะมอมเหล้าฟ้าเหรอ ทิ้งให้เพื่อนอยู่กับผู้ชาย2 ต่อ 2แบบนี้เนี่ยจะทำอะไรกันแน่
โอ้ยคิดอะไรมากว่าแค่พี่น้องกัน
อย่ามาอ้างความเป็นรุ่นพี่นะ ถ้าเป็นรุ่นพี่แล้วเป็นเพื่อนที่ไม่ดีแบบนี้เลิกคบไปเถอะฟ้าวันนี้คุณปลอดภัยวันหน้าคุณอาจจะไม่โชคดีแบบนี้แล้วก็ได้
ยายฟ้าดูแฟนเธอพูดเข้าความคิดติดลบน่าดูเลย
ผมความคิดติดลบแล้วพวกคุณความคิดดีมากงั้นเหรอ ฟ้า ถ้าคิดว่าเที่ยวกับเพื่อนแบบนี้แล้วชอบก็เที่ยวต่อไปผมจะไม่ขัดขวางอะไรคุณละ
กันเดี๋ยวก่อนกัน
เนี่ย ช่างเขาเถอะมานั่งกินต่อดีกว่า
ใช่มาดื่มกันต่อดีกว่า
ฟ้าล่ะลูกไม่ได้กลับมาด้วยกันเหรอ
ผมพอแล้วล่ะแม่ ผมคิดว่าผมจะหย่ากับฟ้า
ทำไมล่ะลูก
ฟ้าเขาไปเที่ยวกับฟางอีกแล้ว แล้วฟางก็ทิ้งฟ้าไปปล่อยให้ฟ้าอยู่กับผู้ชาย2 ต่อ 2
ตายแล้ว
ผมก็เลยเข้าไปต่อว่า แล้วดูเหมือนว่าฟ้าเขาจะเข้าข้างเพื่อนเขาอีกแล้ว แม่ครับ ผมว่าถ้าฟ้าเขาชอบแบบนี้ ต่อไปผมจะไม่ห้ามเขาอีกแล้ว
ฟ้าไม่ได้ชอบแบบนั้นนะคะ ฟ้าเลิกคบกับพวกเขาแล้วค่ะ ที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าฟ้าไม่คิดนะคะ
พูดจากันดีๆไม่ได้เหรอลูก นึกถึงวันที่คบกับฟ้า ขอฟ้าแต่งงานสิลูก สำหรับแม่ แม่ว่าฟ้าเป็นคนดี ออกจะดีเกินไปด้วยซ้ำ ฟ้าก็แค่เลือกคบเพื่อนที่ไม่ดีเท่านั้นเอง
แต่ฟ้ากับฟางเขาสนิทกันมากเลยนะแม่ ผมคงจะพูดอะไรไม่ได้
เพราะคำพูดของคุณแม่ เลยทำให้ฟ้าตัดสินใจพิสูจน์อะไรบางอย่าง จนวันนี้ที่ฟางทิ้งฟ้าให้อยู่กับพี่กรณ์แค่สองคน ฟ้าเลยตัดสินใจได้ทันที ฉันเห็นเธอเป็นเพื่อนนะฟาง ฉันถึงเชื่อใจเธอ ส่วนพี่กรณ์ ฟ้าเห็นว่าพี่เป็นรุ่นพี่ของฟ้า แต่สิ่งที่พี่ทำอ่ะพี่ทำเหมือนฟ้าเป็นผู้หญิงใจง่ายเลย พี่บอกว่าพี่รักอิสระ แต่สิ่งที่พี่ทำมันไม่ได้รักอิสระ มันเรียกว่าการไม่ให้เกียรติคู่ชีวิต ซึ่งเรื่องนี้พี่กับฟ้าเราคิดไม่เหมือนกันเลย เพราะฟ้ารักและให้เกียรติสามีของฟ้ามาก ฟาง ถึงฉันจะอยากเที่ยวอะนะ ฉันก็มีขอบเขตของฉัน ซึ่งวันนี้เธอจงใจทิ้งฉันให้อยู่กับพี่กรณ์แค่สองคนอะ มันแสดงถึงเจตนาที่ไม่ดีแล้ว ฉันว่า ต่อไปนี้ เราไม่ต้องคบกันเป็นเพื่อนอีกแล้วแหละ
เฮียฟ้าเฮียฟ้า
ฟ้าขอโทษนะคะกัน ที่ผ่านมาที่ฟ้าไม่เคยนึกถึงความรู้สึกของคุณเลย
ผมก็ขอโทษ ที่ชอบเสียงดังใส่คุณ
ชีวิตคู่น่ะจะทำอะไรก็ต้องคิดถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย ถ้าฟ้าชอบเที่ยว ลูกก็ควรหาเวลาพาฟ้าไปเที่ยวบ้าง ไม่ใช่ทำแต่งาน เงินน่ะสำคัญก็จริง แต่การมีเวลาให้กับคนในครอบครัวน่ะก็สำคัญไม่แพ้กันนะลูก
ครับแม่ ผมผิดเองแหละ ผมเอาแต่ทำงาน ผมจะพาคุณไปเที่ยวนะ เดี๋ยวเรามาวางแผนไปเที่ยวกัน ต่อไปเราจะไม่ทะเลาะกันแล้ว
ค่ะ การคบเพื่อนก็เป็นสิ่งสำคัญ เพื่อนดีก็พาไปในทางที่ดี ถ้าเพื่อนไม่ดีก็อาจพาเราไปในทางไม่ดี แต่สิ่งสำคัญอยู่ที่ตัวเราว่าจะเลือกเชื่อเพื่อน หรือเชื่อตัวเอง ถ้ารู้ว่าสิ่งที่เพื่อนชี้นำมันไม่ดี แล้วถ้าเกิดว่ากันมารู้ทีหลังล่ะ
ไม่ถ้าเกิดการรู้ทีหลังอ่ะ
เดินอีกแล้ว
จะได้บอกก่อนนะ
เฮ้ย หนูต้องไปเออหนูอะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
เพราะคำพูดของคุณแม่ เลยทำให้ฟ้าตัดสินใจอะไรบางอย่างพิสูจน์ พี่กรณ์ค่ะ รุ่นพี่ของฟ้ากับฟางเอง
เอาไหม
เขาบอกอยู่ว่ากำลังถามใหม่
กำลังถาม
ยังไม่ถึง1 วิเลย